คดีนี้ก็มันเป็นคดีเกี่ยวกับเพศทางสภ.แม่ปิงก็ดอนก็ให้พันตำรวจโทสายพิน พนักงานสอบสวนหญิง ดำเนินการสอบสวนเป็นพนักงานสอบสวนในคดีนี้ นะครับจากการสอบสวนแล้ว นะผู้ต้องหาได้หลบหนี จึง พนักงานสอบสวนจึงได้ออกหมายจับผู้ต้องหาในคดีนี้ไว้ นะแล้วก็สรุปสำนวนมีความเห็นส่งพนักงานอัยการนะ เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยสั่งฟ้องผู้ต้องหาหลบหนี หลังหลังจากนั้นนะ เมื่อ วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยก็ได้มีผู้เสียหายอีกหนึ่งราย นะขณะมาแจ้งความเป็น นักเรียน นะเรียนอยู่โรงเรียนยุพราช นะชั้นม หก ก็ได้มาแจ้งความ ว่าถูกผู้ต้องหานี้ กระทำการข่มขืนกระทำชำเรานะโดยใช้อุบายหลอกลวง นะจนหลงเชื่อ ว่าเป็นพิธีกรรมทางศาสนาเพื่อเสริมดวง และเนื่องจากผู้เสียหายเนี่ยเป็นเยาวชนนะยังอยู่ในความปกครอง ดูแลของบิดามารดา ก็เพิ่มข้อหาเป็นพรากผู้เยาว์ อายุกว่าสิบห้าอายุกว่าสิบห้าปี แต่ไม่เกินสิบแปดปีไปเสียจากบิดามารดา คดีนี้เหตุเกิดทั้งหมด นะสี่กรัม นะต่างวาระ ขณะเกิดเหตุ นะเหตุเกิดครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะต่างสถานที่ เนื่องจากผู้ต้องหาเนี่ยหลบหนี แต่ก็มีเบอร์ของผู้เสียหายก็ได้โทรนัดว่าให้มาเสริม ชะตาเสริมดวง นะ ทางพนักงานสอบสวนหญิงของสภ.แม่ปิงก็ได้ออกหมายจับนะเป็นหมายจับครั้งที่สอง แต่เนื่องจากคดีนี้เป็นที่น่าสนใจนะของประชาชนเนื่องจากว่า น่าเชื่อว่าผู้ต้องหานี้นะได้กระทำความผิด นะหลายครั้ง และ มีผู้เสียหายหลายรายแต่ นะไม่กล้ามาแจ้งความ นะก็ขอให้ทางสื่อมวลชนนะฮะ ได้ นะ ประชาสัมพันธ์ นะ ลงข่าวเผื่อมีผู้เสียหายรายอื่น นะ มาแจ้งความเพิ่มเติม เนื่องจากผู้ต้องหานี้ได้กระทำการแบบแบบเดียวกันนี้โดยอ้าง พิธีทางศาสนา นะแล้วก็จะ ไปตามโรงเรียนต่างๆดูผู้หญิงหน้าตาดีๆนะแล้วก็ขอเบอร์โทรศัพท์นะโดยครั้งแรกเนี่ยจะหลอกลวงว่านะจะหางานทำเป็นงานพวกอีเวนต์ออกงานมีรายได้ดีนะแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ของผู้เสียหายก็โทรติดต่อ นะ หลังจากออกหมายจับแล้วนะฮะมีหมายจับทั้งทั้งสองใบ นะฮะ ทางเนื่องจากคดีนี้นะเป็นคดี ที่สำคัญนะทางเราก็ได้ดำเนินการ สืบสวน นะจนทราบว่าผู้ต้องหาเนี่ยหลบหนีไปอยู่ที่โคราชนะเดี๋ยวในเรื่องการสืบสวนจับกุมตัวผู้หาเนี่ยเดี๋ยวผมมอบให้กับพันตำรวจโทสัมพันธ์สิริมานะรองผู้กำกับสืบสวนสอบสวน นะเป็นเป็นผู้แถลงนะ ว่าในการสืบสวนสอบสวนครั้งนี้จนกระทั่งสามารถจับกุมตัวผู้หาได้ นะ มันเป็นอย่างไรนะครับเชิญ
ครับเดี๋ยวขออนุญาตเลยครับเพราะว่าทางผู้ต้องหาคือนายเติ้ลนะครับ นายยุทธชัยหงษ์หิรัญนะครับ คือก่อเหตุที่โรงพักแม่ปิง สองรายที่มีหมายจับแล้วก็ไปก่อเหตุที่โรงพักเมืองเชียงใหม่ ซึ่ง ทั้งสารวัตรเฉลิมพลและสารวัตรเบนวงเครือนะครับได้นำตัวผู้เสียหายมาแล้วก็มาคุยกัน ปรากฏว่าเราก็ติดตามจับกุมเขาแต่เขาหลบหนีไปไปทั้งปราจีนปราจีนบุรีก็ไปก่อก่อเหตุอีกนะครับ คือไปพักอาศัยอยู่กับบ้านของเพื่อน ก็ไป ชำเราหลานสาวของเพื่อนแล้วก็หลบหนีไปอีก แล้วก็ยังมี นำรถ นำรถยนต์ที่ยักยอกไปไปแลกกับยาเสพติด แล้วก็หนีไป ไปที่ลำปางไปที่แพร่ที่แพร่ก็ไปก่อเหตุยักยอกทรัพย์อีกที่ลำปางก็ไปก่อเหตุเกี่ยวกับ ชำเราเด็กหญิงอีกสี่รายนะครับซึ่งเขาก็รับหมด ที่เชียงใหม่จริงๆเนี่ยมันประมาณสิบรายแต่เขารับแค่ในหมายจับ เพราะว่าเขาบอกว่า บอกว่าไงนะเขาสมยอมแต่จริงๆอ่ะเด็กสิบห้า สิบหกมันสมยอมไม่ได้อยู่แล้ว แต่เขาใช้วิธีการหลอก แต่เขาคิดคิดเองว่าเด็กอ่ะสมยอมเขาเพราะเขาหลอกว่าเขาจะทำพิธีกรรมทางศาสนานะครับซึ่ง ทาง รองผู้กำกับสสนะครับ แม่ปิงก็ ให้ทางสารวัตรสืบสวน ทีมงานนะครับก็สืบสวนไปตามจับกุมได้ที่โคราชนะครับเพราะว่าเราตามกันมาเกือบสองปีเต็มนะครับตั้งแต่ ของ ซี เอ็ม หนึ่งร้อยแปด ทำสกู๊ปนะครับเตือนภัยแล้วก็ของ ของข่าวค้นค้นข่าวนะครับแล้วก็ของประเด็นเด่นนะครับทำสกู๊ปมาเกือบสองปีแล้วก็สามารถจับกุมตัวเขาได้นะครับ ซึ่งเป็นภัย อย่างร้ายแรงนะครับเพราะว่าผู้เสียหายจริงๆเนี่ยที่มีลิสต์อยู่ในบัญชีของสารวัตรเบนนะครับที่ไม่กล้ามาแจ้งความอีกบางคนผู้ปกครอง ร้องไห้นะครับอับอายแต่ไม่กล้าเข้ามาแจ้งความ มาบอกว่าตำรวจเนี่ย เขาไม่สนใจหรอกเขาไม่จับหรอกแต่จริงๆนะฮะเราสนใจและให้ความ สนใจมากนะครับตามติดตามจับกุมจนได้นะครับคนนี้ใช้เวลาสองปีแต่เราก็ อดทนนะครับจนกระทั่งจับกุมมาได้ครับทีมงานเราดีใจมากครับเพราะว่าอย่างน้อยก็ได้ช่วย เยาวชนแล้วก็เด็กสตรีอีกหลายๆคนที่ต้องตกเป็นเหยื่อเขาเพราะเขามี เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเขาที่จะแอบเข้าไป เพื่อที่จะ จ้างไปทำอ่าไปเป็นพริตตี้ไปเป็นพีจีบ้าง ไปทำบายศรีบ้าง แล้วเขาก็หลอกบอกว่าเออหน้าตาหม่นหมองนะช่วงนี้คะแนนสอบไม่ดีใช่ไหมทะเลาะกับผู้ปกครองใช่ไหม มาเดี๋ยวเขาจะแก้กรรมให้ พอได้โอกาสเขาก็ กระทำไม่ดีไม่ร้ายกับเด็กครับ ขอโทษ นะ
จับจับอะไรที่ไหนครับ
อ่ะกล่าวกับสื่อมวลชนหน่อยขอโทษ
สารวัตรครับ
เด็กและสตรีที่ทำไปต่างๆอ่ะเติ้ลอ่ะพูด
ขอขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำไป ตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี สิ่งที่ทำไปผมก็ขอโทษและขอยอมรับ ในสิ่งที่ผมทำทุกอย่าง
ทำไมเราเลือกแต่เด็ก หรือว่ายังไง
ตรงนี้ผมไม่ตอบดีกว่า
ขอโทษยกมือไหว้ผู้ปกครองด้วยครับ
ลูกเรากี่คน
ยอมรับนะ
สารวัตรจับได้ท้องที่ไหนครับ เนินอยู่ไหน สูงเนินเหรอเขาเขาหลบหลบ ไปพักเช่าอย่างเงี้ย
เขาเขาหลบหนีมาเกือบทั่วประเทศนะครับ
ไปเปิดร้าน
ทั้งชัยภูมิไปที่ไหนนะชัยภูมิ นครนครปฐม โคราช แพร่ ลำปางกรุงเทพเขาหลบมาตลอดนะครับ
แล้ว
ปราจีน
แล้วเขาเขาทำอาชีพอะไรถึง
เขาหลบ
ย้ายไปหลายที่แล้วเอาเงินทองที่ไหนใช้ ฮะ
รับงานทำเรื่อยๆครับ
บอกเลยว่า จริงๆแล้วครับ เขาจะไปรับงานพวกจัดดอกไม้พวกอะไร อะไรต่างๆรับงาน งวดแรกเนี่ยเขาทำเรียบร้อยพองวดที่สองปุ๊บเขาจะเชิดเงินหนี
ไม่มีครับผมไม่มีครับผมทำจนเสร็จ
บางทีก็ ก็ของพี่เก่งอ่ะเราเชิดไปกี่เท่าไหร่
ของพี่เก่งนี่มันมีปัญหาเกิดขึ้นก่อนถึงถึงล้มเลิกงานครับ
เราเชิดเอาไปสี่หมื่นหรือหกหมื่น
ผมจำยอดไม่ได้แล้ว
เขาใช้วิธีเงี้ยครับแล้วก็เชิดเงินไปแล้วก็หนี หนีไปที่ใหม่ก็ไปเปิดร้านดอกไม้ไปทำบายศรีไปหลอกผู้หญิงไปหลอกเด็ก นะครับก็ทำวนเวียนอยู่หลายจังหวัด
เปิดร้านดอกไม้บังหน้า